เอาละครับผมก็ในวันนี้นะก็จะมาสอนวิธีการเข้าเล่นเซิร์ฟ Arma สาม นะครับผม Arma สาม ของเซิร์ฟไทย ก็วันนี้จะมาแนะนำเซิร์ฟ ซี สี่ ที เอช Tactical Infantry Division นะครับผม เซิร์ฟเนี่ยก็จะมีแพลตฟอร์มบน Facebook แล้วก็ ที เอส สาม นะฮะ ผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้าไปสอบถามใน ที เอส สาม ได้เลยนะครับ ก็จะมีคนสอนด้วยนะฮะ แต่ว่าวันนี้นะจะสอนในเรื่องของการเข้ามาเล่นในเซิร์ฟ แล้วก็การเปลี่ยนชื่อเป็นหลักนะ ไปดูกันเลยครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับผมหน้าแรกเลยเราจะต้องซื้อเกมก่อนนะฮะ ก็ให้ไปโหลดแอป Steam มานะครับผม แล้วก็ search login เลยให้เรียบร้อยนะฮะ พิมพ์ค้นหา Arma สาม นะฮะ ก็ค้นหาไปเลยนะครับ ขึ้นมาเลยฮะ อยู่ในคลังแล้ว อันนี้คือผมซื้อแล้วนะฮะ ตัวเกม Arma สาม นะ อยากจะให้แนะนำท่านผู้ชมนะฮะ หรือคนที่ยังไม่ได้ซื้อเกมนะ ให้ซื้อช่วงลดราคานะครับ ดูดีๆฮะ เห็นไหม ปกติราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับผม มันจะลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท จุดเจ็ดสิบห้า สตางค์นะฮะ แพ็คนี้เป็นแพ็คตัวเกมหลักนะครับผม จะต้องมีตัวเกมนี้ถึงจะเล่นเกมได้ แต่ถ้า HelloRiki แนะนำนะครับผม ให้ซื้อตัวนี้นะฮะ ราคา หกร้อยสามสิบแปด บาทจุดแปดสิบห้า สตางค์ เพราะอะไร เพราะตัวนี้นะฮะ เราจะไม่ติดโฆษณาเวลาเล่นเกมนะฮะ ไม่ต้องมีอะไรขึ้นมารบกวน ก็จะมี อ่า ให้เราขึ้นเฮลิคอปเตอร์ได้ด้วยนะฮะ สามารถเล่นโกคาร์ทได้ด้วยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมี scope sniper ที่ไม่ขึ้นโฆษณา อันนี้สำคัญสำหรับคนที่อยากจะเล่นสาย sniper marksman อะไรต่างๆนะฮะ แล้วก็มีแพ็ค Apex บอกเลยแพ็ค Apex เนี่ยโคตรคุ้มมากๆนะฮะ ยังไงเดี๋ยวไปอธิบายในคลิปหน้าว่า Apex มีอะไรบ้างนะ โอเค หลังจากที่เรากดซื้อเกม แล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ให้กดเข้าตัวเกมฮะ มันจะขึ้นหน้านี้เลยครับผม หน้าโล่งๆแบบนี้ นี่คือหน้าตอนก่อนเข้าล็อกอินเข้าเกมนะฮะ ให้เรามาที่อย่างแรกเลยนะฮะ ให้มาที่ Battle Eye นะครับผม ให้ติ๊กถูกนะ บางคนมันอาจจะไม่ติ๊กไง แล้วก็เล่นๆไปอาจจะหลุดออกจากเกมเด้งว่า Battle Eye อะไรสักอย่างเนี้ย ให้มาติ๊กถูกตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม อย่างแรก แล้วก็ต่อไปนะครับผม ในการเข้าเกมเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจเลยเลย เพราะว่าเราเข้าเกมครั้งแรก ให้ไปคลิกคำว่า Play ทันทีฮะ Play ไปเลย แล้วเดี๋ยวมันจะเด้งเข้าหน้าเกม อ่า หลังจากที่เข้าหน้าเกมมาเป็นหน้านี้แล้วนะครับผม ก็ไปถึงขั้นตอนของการตั้งค่าตั้งชื่อนั่นเองนะฮะ ไปที่ด้านบนขวาเป็นรูปคนนะฮะ ขวาบนสุดเป็นรูปคน แล้วก็มีประตูทางออกให้เลือกที่รูปคนแล้วเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะ ตรงนี้อาจจะเป็น user หรือว่า admin หรืออะไรต่างๆ คลิกตรงนี้นะฮะ อ่า ทีนี้นะฮะ หน้านี้ อันนี้ผมตั้งไว้หลายชื่อมากเลยนะ ก็ไม่ต้องสนใจ ให้ไปเลือกคำว่า new นะครับผม new อ่า ทีนี้ก็พิมพ์ชื่ออะไรครับ อยากได้จะจะได้เราอยากจะได้ชื่ออะไร ผมก็ตั้งเลย มั่วๆนะ อ่า ผมมาตั้งชื่อว่า new user นะครับผม แล้วก็อันนี้คือหน้าตาตัวละครเรานะฮะ เสียงในเกมอาจจะดังนิดนึง เดี๋ยวเขาจะปรับแต่งตอนหลังเอานะฮะ โอเค อันนี้เราสมมติว่าจะเอาหน้านี้ ใส่แว่นไหมให้มันด้วย จริงแว่นเนี่ยไปใส่ข้างในเกมก็ได้นะ อันนี้คือเสียงตัวละคร โอเค apply ไป โอเค แล้วทีนี้ไปที่ unit นะครับผม unit แล้วก็ไปที่ edit เลือกตรงนี้นะครับ ตรง none เนี่ย ให้เป็น custom นะ มันจะโชว์เลข ยู ไอ ดี ของเรา apply ไปครับผม ทีนี้กดโอเคไปเลยฮะ อันนี้มันจะให้เราเข้าเซิร์ฟแล้ว ทีนี้เข้าไปที่ Multiplayer นะครับผม ไปเลือกคำว่า Quick Play No ไปครับ เราจะไม่เข้า Boot Camp ไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับ นี่ขึ้นมาแล้วเซิร์ฟเวอร์ ไปที่อินเทอร์เน็ตตรงนี้นะ ให้มันขึ้นชื่อเซิร์ฟเยอะๆ แบบนี้นะครับ เจอเซิร์ฟแล้วนะครับผม ซี ซี ที เอช Thailand Infantry Division นะครับผม No Mod นะ จะต้องเป็นด้านหน้าเป็นอะไรเอ่ยสีเขียวนะฮะ แล้วก็ข้างหลังจะต้อง ping ประมาณ สามสิบ เนี่ย ประมาณ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า นะ ไม่เกิน หลังจากนั้นนะฮะ double click ก็ได้ หรือว่ากดจอยตรงนี้ก็ได้นะฮะ ผมจะเลือกคำว่ากดจอยโอเค แต่ทีนี้เราก็รอให้มันโหลด mission ให้เสร็จนะฮะ พอมาโหลด mission เสร็จ ก็จะเด้งเข้าหน้านี้เลยนะฮะ ให้เราเลือกสล็อตทางซ้ายก่อนนะฮะ ใช้ scroll เมาส์ลูกกลิ้งมาครับผมเลือกอันไหนก็ได้หนึ่งช่อง แล้วก็กดโอเคไปเลยครับ อ่า ทีนี้เราก็จะเข้าสู่หน้าต่างหน้าเกมแล้วนะ ก็สามารถกดเล่นกดอะไรได้เลยนะฮะ เริ่มต้นการปะทะได้เลยนะ เข้ามาก็เป็นอย่างนี้นะ ตัวละครเราประมาณนี้นะฮะ แล้วก็กดไมค์พูดนะครับผมอยู่ด้านบนของชิปนะ ด้านบนของชิป มันจะด้านล่างของแท็บด้วย อ่ะ กดค้างไว้ อืม ไหม กดค้างแล้วก็กดพูดนะฮะ กดค้างแล้วก็กดพูด เอ้ย กดค้างไว้แล้วก็พูดครับ โทษทีกดค้างไว้แล้วก็พูด แล้วก็มาที่กล่องนะฮะ เข้ามาทางขวาเนี่ย มันจะเขียนว่า Arsenal นะฮะ มันจะขึ้นอย่างนี้ให้เราใช้ ลูกกลิ้ง scroll เมาส์ของเราเนี่ยนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนเลื่อนลงนะ อย่างแรกเลยที่เข้ามาต้องเลือก role ก่อน เลือก role ใช้ scroll เมาส์แล้วก็ scroll เมาส์กดเข้าไปอีกทีฮะ แนะนำให้เล่น medic ก่อนนะครับผม เพราะว่า medic เนี่ยจะรักษาตัวเราเองได้แล้วก็รักษาเพื่อนที่ down ได้นะฮะ โอเคฮะ ไงก็เดี๋ยวมาอัปเดตในเรื่องของอาชีพแต่ละสายละกันนะครับผม วันนี้ก็จะมาอัปเดตในปี สองพันยี่สิบสาม นะว่ามีอะไรบ้างในเกม Arma สาม วันนี้พอก่อนนะฮะ พักเพียงเท่านี้นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้ติดตามคลิปหน้านะครับสอนผู้เล่นใหม่เบื้องต้นครับ